สวัสดีทุกๆคนนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่channel อีกครั้ง วันนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็คือคุณชาลีนามสกุลโบรก เขาจะเป็นตัวละครของซีรีส์ใหม่ของเรา ซีรีส์นี้มีชื่อว่า Rags to Riches นะคะ ก็คือเราจะเริ่มต้นจากซิมที่ไม่มีอะไรเลย คือแล้วเราก็จะต้องพยายามทำให้เขากลายเป็นคนที่แบบว่ามีบ้านอยู่ มีตังกินตังอยู่อะไรอย่างนี้ได้นะคะ คุณคนนี้มีนิสัยติดตัว แล้วก็ดันโชคดีได้ starting fund ที่แบบว่าเยอะขึ้นมาหน่อย แต่ถามว่าได้ใช้ไหม ก็คือไม่ได้ใช้ เพราะกฎก็คือต้องเริ่มต้นด้วยตังค์ศูนย์บาทนะ เป็นคนโรแมนติก แล้วก็เป็นคนชอบอาหารดีๆ แล้วก็เป็นคนนิสัยดีนะ อันนี้ก็คือเสื้อผ้าทั้งหมดของเขา อันนี้ชุดประจำวัน กางเกงตัวเดิมเลย เพราะเราต้องแต่งตัวซิมให้มันเข้ากับสถานการณ์หน่อยใช่ไหม เพราะตอนแรกเราไปเราก็จะยังไม่มีบ้านอยู่ ก็แบบนี้ไปก่อน <laughs> นี่เราจะเริ่มเล่นกันที่ฤดูร้อนละกันนะ เราจะมาอยู่กันที่วินเดนเบิร์กนะ ล็อตตรงไหนถูกสุด ก็คือจะอยู่ตรงไหนก่อนก็ได้ มันต้องมีที่อยู่ก่อนนะ เราถึงจะสามารถไปหาตังค์ได้ นี่มาแล้ว เดี๋ยวเราจะให้ซิมเราลาออกจากงานก่อนนะ เพราะเราจะหาตังค์ด้วยการทำร้านอาหารเท่านั้น ในซีรีส์นี้เราจะให้ซิมเราทำร้านอาหารนะ จะเปิดร้านอาหารให้ได้ห้าดาว มันนี่เซลเรียบร้อย นี่เราไม่มีตังค์แล้ว วิธีการเล่นซีรีส์นี้ก็คือต้องพยายามหาตังค์สร้างบ้านให้ได้ก่อนนะ มองหาของรอบๆเกาะ หุยบ้านคนนี้ใหญ่จังเลยอะ แล้วตัดภาพไปดูบ้านเราดิ ก็คือไม่มี ก็คือโล่ง มีอะไรให้เก็บไหมอะ ไม่มีเลยเหรอ อันนี้ใครอะ เข้าไปทักทายหน่อย ในเมื่อแถวนี้มันไม่มีอะไรให้เราเก็บนะ เดี๋ยวเราจะให้ซิมเรามาตกปลาละกัน วิ่ง สร้างมิตรภาพกับเพื่อนบ้านหน่อยนะ เผื่อว่าเรายืมตังเขานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ตกปลาหาตังนะ อ่ะ เดี๋ยว มีเพื่อนบ้านมาบ้านเหรอ แล้วไหนคือบ้าน สิ่งไหนที่เรียกว่าบ้าน ไม่มี บอกเลยว่าไม่มีเอานั่นไงของให้เก็บ เดี๋ยวเราเราเดินเก็บของระหว่างทางมาดีกว่ากลับบ้าน เดี๋ยวเราไปขุดหินก่อนแล้วเราค่อยกลับบ้าน โอ้โห แล้วก็คือไกลมาก และนี่ก็คือเดิน เดินแบบนี้เมื่อไหร่จะถึงอ่ะ เพราะหนุ่มเราก็คือผมเผ้าไม่ได้ตัดนะ เพราะไม่ว่าง หาตังอยู่ อ้าว เดี๋ยว งานเลี้ยงต้อนรับจบแล้วเหรอ ก็คือเดินจากที่ตกปลาตรงนู้นมา มาถึงตรงนี้ เพื่อนๆกลับบ้านกันไปหมดแล้ว <laughs> Sorry sorry honey อันนี้ขุดไปยัง กว่าจะหาของรอบเกาะเนี่ย เป็นวันแล้ว หรือว่าอย่างแรกที่เราควรจะซื้อให้น้องก็คือจักรยาน บ้านเอาไว้ที่หลังเถอะ ซื้อจักรยานก่อน กว่าจะเดินรอบเกาะ Malcolm Malcolm มายืนข้างๆ mailbox ของเราทำไมจ๊ะ อยากจะมาเยี่ยมบ้านแต่บ้านไม่มี เดี๋ยวเราได้อะไรมั้ง เราได้ treasure map หู ได้แร่ด้วย ขาย จริงๆมันเปิดได้นะ แต่ถ้าไม่เปิดเราจะขายได้เจ็ดสิบ ถ้าเกิดได้ ถ้าเกิดว่าเราเปิดได้ของที่มันแย่อะค่ามันก็จะลดไง ลองเสี่ยงเปิดดูแล้วกันนะ เผื่อได้ของดี โอ้โห นี่ไง ว่าแล้วว่าต้องได้อันถูกๆมา มีตังสองร้อยแล้ว เยอะมากเลย ซื้ออะไรก่อนดี สองร้อยสิบเจ็ด นี่สร้างอะไรได้บ้างอะ ซื้อโถส้วมได้ยังอะ เดี๋ยวเราจะลอง สมมุติเราอยากจะซื้อกำแพงสักอัน <laughs> กำแพงสักอันยังซื้อไม่ได้เลย สักอัน ได้อันเดียวจริงๆอะ ก็คือถ้าพูดว่ากำแพงสักอัน ได้อันเดียวจริงๆ อนาถจิต อนาถใจ อันนี้ก็คือบ้านปลอมๆ <laughs> อะไรมันจะดีขนาดนี้ โอ้โห ห้องน้ำยังซื้อไม่ได้เลยอะ ยังไงดี ซื้อเตียงก่อนไหม เตียงก็ยังซื้อไม่ได้นะ ไปตกปลานะ เผื่อจะได้ปลาแพงๆ ปวดฉี่แบบไม่ไหวแล้ว ชาลี ชาลีต้องสู้นะ ต้องสู้ถึงจะชนะ โอ้โหย ทำอะไรไม่ได้เลย กลับบ้านก็ไม่มีส้วม อย่างแรกที่เราต้องซื้อให้ชาลีคือส้วมจริงๆเหรอ ใจเย็น ชาลีใจเย็น ชาลีเอาเป็นพุ่มไม้ไปก่อนได้ไหมอะ อันนี้ก็คือบ้านของชาลี มาชาลี ชาลีและบ้านของเขา เรียบร้อย อันนี้ก็คือบ้านของชาลีนะ ในบ้านนี้เราสามารถให้ชาลีนอนได้ด้วย แต่ชาลีจะยังนอนตอนนี้ไม่ได้ ชาลีต้องรีบๆทำงานหาตังค์ก่อนนะ ไม่งั้น ชาลีจะขัดสน เพื่อนๆว่าคืนนี้เราจะได้ที่นอนให้ชาลีไหม หรือว่าชาลีจะต้องนอนในพุ่มไม้ที่ชาลีฉี่ไปเมื่อกี้จริงๆ จะเป็นการทรมานซิมของเราไปหรือเปล่า ตกปลาก็ไม่ได้ปลาได้แต่อะไรก็ไม่รู้ ชาลีหิวแต่ชาลีไม่สามารถที่จะทำอะไรรับประทานได้เลย เพราะขนาดเตียงนอนชาลียังไม่มีเลย แต่เราจะปล่อยให้ซิมเราหิวตายไม่ได้นะ นอน พรุ่งนี้เช้าจะเป็นวันที่สดใส นอนเข้าไปนอน รู้แล้วว่าหิวอะ แต่ว่ามันไม่มีอะไรให้กินนะ ของป่าสปอนมาอีกแล้วนะ เก็บให้หมดทุกอย่าง เลิกนอนก่อนชาลี ชาลีเหนื่อยเกินกว่าจะทำสิ่งอื่น เออ ชาลีกินของที่เก็บมาได้ เร็ว ดีขึ้นนิดนึงนะ ชาลีนี่ก็เหมือนคนติดเกาะอยู่เหมือนกันนะ คือแบบสไตล์คนป่า เราก็จะไม่เก็บของป่าอย่างนี้ไปตลอดหรอกนะ เพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ย เราจะต้องรีบๆสร้างร้านอาหารให้ได้นะ เพราะถ้าเราสร้างร้านอาหารได้แล้ว เราก็จะทำร้านอาหารเป็นกิจวัตรประจำวัน เราจะไม่มานั่งให้ชาลีตะเวนรอบเกาะหาของป่าอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะสร้างห้องน้ำให้ชาลีและ เราจะไม่ยอมให้ชาลีตัวเน่าอย่างนี้ตลอดไป มันจะเป็นการทารุณกรรม แล้วก็จะให้ชาลีปลูกต้นไม้ เอ้ย เราลืมเก็บแบล็คเบอร์รี่ไว้กินน่ะ โอ้โห ตายแล้ว ชาลีผู้ติดเกาะ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะว่าเราจะสามารถทำให้ชา <laughs> ทำให้ชีวิตของชาลีดีขึ้นได้หรือไม่ ห้องน้ำ โอ้ สามร้อย หรือว่าเราควรจะซื้อเตียงก่อน เตียงถูกที่สุด อันนี้ก็สามร้อย เดี๋ยวเราซื้อเตียงให้ชาลีก่อนละกัน ชาลีเน่านี่ชาลียังพอทนใช่ไหม เอาเตียงก่อน อะไรที่ไม่ใช้เราก็ต้องขายทิ้งให้หมดนะ จุดนี้เราต้องหาตังค์มาทำอย่างอื่น อะไรมันจะรวดเร็วขนาดนี้ เป็นไปได้อย่างไรกัน เส้นทางสู่ร้านอาหารระดับห้าดาวของเรามันก็ยังอีกยาวไกลนะ <laughs> เพราะดูจากตรงนี้บ้านก็คือยังไม่ได้สร้างเลย มินิฟิช เอ้ย เราซื้อตู้เย็นกากากวงๆได้ เดี๋ยวเราเอาตู้เย็นกากากวงๆให้ชาลีสักหนึ่งอัน <laughs> ชาลีจะได้มีข้าวกิน ไปชาลีกลับบ้านไปกินข้าว โอ้โห แย่ทุกทาง พ่อหนุ่มน้อยติดเกาะ หน้าตาเศร้าสร้อยช่างน่าสงสาร ให้เขานอนก่อนละกัน เผื่อพรุ่งนี้อะไรอะไรมันจะดีขึ้นนะ ชาลีควรคิดถึงอนาคตเกี่ยวกับการศึกษาได้แล้ว ดูได้ที่มหาวิทยาลัย <laughs> โถตังจะกินยังไม่มีเลย <laughs> คุณพี่จะให้น้องไปเรียนมหาวิทยาลัย ฝันไปเถอะ มาฝันต่อ ตื่นเช้ามาเก็บของไปขายด้วย คิดว่าวันนี้เราน่าจะซื้อที่อาบน้ำดีๆให้ชาลีได้แล้วนะ เราเริ่มต้นกันมากันแบบทุลักทุเล เราเริ่มต้นกันมาแบบพิลึกกึกกือพิสดารมากเลยนะ ตังมีดีๆไม่ชอบนะ ชอบลำบากลำบน นี่ตั้งแต่เล่น The Sims มายังไม่เคยเล่น Rags to Riches เลยนะ อันนี้เป็นครั้งแรก ได้ของมาค่อนข้างเยอะเลยนะ อืม อ้าวพัง <laughs> เย่ คุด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 อ่า อันนี้ได้ราคาดีขึ้นหน่อย อันนี้อ่ะ เออ เหมือนฟ้าดินแกล้งกัน ให้ได้แต่ของถูก จริงๆของแรมันโอกาส drop ได้น้อยนะ คราวหลังเราจะไม่เปิดแล้ว เพราะมัน มันทำให้เราเสียรายได้ เราต้องการอะไรไหม เราหิวเหรอ แนะนำให้กินแบล็คเบอร์รี่ ที่เก็บมาได้เมื่อตะกี้ อีกนิดหนึ่ง ชาลีคนป่านะ ก็ต้องกินของป่า สงสารชาลีมากเลย น้องไม่ควรมาเจออะไรแบบนี้ เออ หาความสนุกฟันทำหน่อยไหม อ่ะ เล่นเกมในมือถือ แล้วก็เล่นแค่แป๊บเดียว ด้วยความรักที่มีให้กับชาลีนะ เราจะสร้างห้องน้ำให้ชาลี <laughs> ห้องน้ำที่ว่านี่ก็คือกำแพงหนึ่งอัน แล้วก็ฝักบัวหนึ่งอัน เดี๋ยวขายนี้ทิ้งแล้วกัน แล้วก็ซื้อเป็นชักโครกที่ถูกต้องหนึ่งอัน อ่ะ สงสารปิดกำแพงให้หน่อยอีกหนึ่งที <laughs> อันนี้ก็คือห้องน้ำของชาลีเสร็จแล้ว ไปชาลี ได้เวลาอาบน้ำ ในที่สุดชาลีของเราก็ได้อาบน้ำแล้ว ชาลี the homeless เดี๋ยวเราลองดูหน่อยนะว่าถ้าเกิดว่าเราจะซื้อร้านอาหาร เราจะต้องมีเงินอย่างต่ำเท่าไหร่ หู ตรงนี้ต้อง สามพัน ถ้ามาซื้อแถวๆนี้ก็น่าจะถูก แต่อย่างต่ำก็น่าจะมี สองสามพัน อะไรอย่างเงี้ย ถามว่าตอนนี้เรามีเท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จ้า เยอะเหลือเกิน ชาลีต้องการเพื่อน ชวนเพื่อนมาบ้าน เผื่ออะไรอะไรจะดีขึ้น เสื้อสวย
Wenchgamia.
มิล่ากำลังจะมาหา ระหว่างรอเพื่อน ก็มองหา มีอะไรให้ขุดไหม ไม่มี หล่อนหล่อนอยู่ไหนอะ หล่อนมาจากไหนอะ ฮัลโหล คือ คือมาจากที่ไหน ไอ้ นี่ไง มาจากตรงนี้ อะ ติดอะไรอะ ติดอะไรอะ <laughs> สตันเชย คุยกับเพื่อนหน่อยนะ เผื่ออะไรอะไรจะดีขึ้น
Droba, Droba. Yeah. Yeah.
เพราะว่าค่าโซเชียลของเราตอนนี้แย่มาก
Oh. Oh.
คุยกับเพื่อน
Weste, Weste.
กันอย่างเมามัน
Flavor de Refstig. Groba. <laughs>
ถามว่าเพื่อนสนุกด้วยไหม
Flem Jars. De Bene. Frida.
ก็น่าจะสนุกแหละ
Ooh. Raumo E.
เราต้องเล่าเรื่องตลกให้เพื่อนฟังนะ
Raumo Ida.
ส่วนเราก็ตลกเอง
Rauno Jers.
ถามว่าเพื่อนตลกไหม
Sinzim.
ไม่ทราบ เราอยากได้จักรยานให้ชาลีนะ ถ้าเราได้จักรยานให้ชาลี ชาลีก็จะปั่นไปรอบเกาะได้ จักรยานราคาเท่าไหร่ เฮ้ย ซื้อได้เลยอ่ะ เอา เก็บใส่กระเป๋านะ เดี๋ยวคนมาขโมย เราจะให้ชาลีปั่นจักรยานไปตกปลานะ วันนี้เราใช้ตังค์ไปกับอะไรเยอะแยะวะเนี่ย จำได้เมื่อเช้ายังมีอยู่ห้าร้อยกว่า อ๋อ เราทำห้องน้ำที่เหมาะสมให้ชาลีไปนะ เอ้ย ต้นไม้เราพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวได้หรือยังอะ ยังเลยสักต้นนะ แล้วอย่างนี้เมื่อไหร่จะรวยอะ เก็บได้ทีละหก เดี๋ยวให้ชาลีมาหาข้าวกิน เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วจักรยาน จักรยานหล่อนล่ะ หยุด หยุด หล่อน หล่อนจะทิ้งจักรยานไม่ได้ ทิ้งจักรยานเฉย แล้วเพิ่งจะซื้อให้นะ แล้วก็แบบวิ่งไปหน้าตาเฉยเลย แบบไม่สนอะไรเลย เอ้อ กินข้าวเสร็จแล้วก็นอน ตื่นเช้ามาแล้วก็เก็บของป่าขายเหมือนเดิม <laughs> แล้วยังไง อี พี หน้ามาเก็บของป่าขายกับชาลีกันต่อ แล้วพบกันใหม่ใน rags to riches สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ